โอ้ย ต้นตะโกดาด พากันย่างอ้อมโอ๊ะโอ๊ะ อ้อมมา อืม ไปทางไหน คือทางออกถนนใหญ่ ออกถนนใหญ่ อือ วนเข้ามาหากระทรวงคือเก่าติ อันนี้กระทรวงหยัง
เรียกว่ากระทรวงการคลังมาทางนี้เยอะ
เออ
มาทางนี้
มันสิได้ไปฮอดตลาดแล้วเที่ยบ่ได้เป็นแนว โอ๊ยโอ๊ย โอ้ยย่างอ้อมลองคองลองคอง ต้นไม้ ป๊าดคืองามคักเนาะ
ปีหนึ่งมันสิมีดอก เพชรเดียว
อันนี้ต้นอันนั้นความตายหงายเป็นเด้นี่
อืม
เขาเอิ้นต้นความตายหงายเป็น
ใช่
ยายสิเอาไปปลูกขยายพันธุ์นะ
อืม
อันนี้เขาเอิ้นต้นความตายหงายเป็น เขาเจ้าปลูก เนาะ
อืม
ปลูกเฮ็ดดีเนาะ
อืม
อืม ต้นความตายหงายเป็น บอกแม่ค้าผ้าห่มไว้ให้ได้ไปเอาผ้าห่มเมียบ้านจัก สองผืนเด้อ เออมานี่คือเย็นดีแท้เนาะ นั่นเขาเจ้าปลูกอิหยังเนาะ แว่นตาก็บ่เห็นหุ่ง เหี่ย เหี่ยมันเข้าแว่นตาเลยบ่เห็นหุ่ง เหี่ยมันเข้าแว่นตาบ่เห็นฮอดหุ่งมัน โอ้ยละพาย่างไปทั่วไร่ละเมื่อย ใกล้สิฮอดตลาดไป ป๊าดต้นเฟิร์นคืองามแท้นี่แหมลอง ต้นเฟิร์น
กรมงบประมาณ
นะ เอออันนี้ปลูกคือของใหญ่จัง อันนี้ใบคือของใหญ่กำลังเพาะชำนะสิเอามาปลูกอยู่ ต้นไม้งามงามคัก เบิ่งเขาเอากล้วยมาปลูก ตอนนี้กันเด้อค่ะเด้ออยู่รอดปลอดภัยทุกคนอยู่ดีสำบายความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณค่ะ เอา อืม ออกไปถนน ป๊าดต้นนั้นอิหยังก่อนนี่แหม เอองาม ป้าป้าตลาดมันสิวายก่อนมาฟ้าวไป มันสิบ่ฮอด เอาเท่านี้ก่อนลาลงไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณ ทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อป้าเดือนสิเข้าตลาด คนมันสิหลาย เอาเท่านี้ก่อน สวัสดีค่ะเอาไว้ติดตามคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ